อ่ะต่อไปนะคะนักเรียนข้อที่ห้าข้อที่ห้านะคะนี่คือข้อที่ห้านะคะนักเรียนค่ะเขาบอกให้เรานะใช้ความยาว เอ บี A และ B หน่วยที่กำหนดในข้อที่สี่ก็คือ A และ B หน่วยในข้อที่สี่นี้นะคะมาสร้างสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เอ บี ซี โดยให้ บี ซี เนี่ยมีความยาวเท่ากับ B ส่วนสองหน่วยเพราะฉะนั้นเราจะต้องวางแผนที่จะ ทำการสร้าง B ส่วนสองหน่วยนี้นะและให้ เอ บี และ เอ ซี ยาวเท่ากับ A หน่วยนะคะ เรามาสร้าง บี ซี ให้เท่ากับ B ส่วนสองก่อนนะคะนักเรียน B ส่วนสองของเราคือฐาน แล้ว ส่วนประกอบของแขนของสามเหลี่ยมให้มีความยาวเท่ากับ A หน่วยเพราะฉะนั้นนักเรียน สร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมาค่ะนักเรียนค่ะ ลากส่วนของเส้นตรงขึ้นมาค่ะนักเรียนค่ะในสมุดค่ะนักเรียน แล้วนักเรียนก็ ใช้จุดปลาย นะคะได้ ใช้จุดปลายเพื่อที่จะทำ B ส่วนสอง B ส่วนสองก็คือ B ส่วนสองก็คือความยาว B แบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งนะคะ B ส่วนสองก็คือใช้ความยาว B และก็มาแบ่งครึ่งให้ได้ B ส่วนสองนะคะนักเรียนค่ะนักเรียนไปวัด B มาก่อนค่ะไปวัด B มาก่อนจากข้อที่สี่ไปวัด B มาว่า B ยาวเท่าไหร่นักเรียนวัด B ค่ะนักเรียนได้ความยาว B แล้วจากในหนังสือก็ใช้จุดปลายเป็นจุดกึ่งกลางนะคะ ได้ความยาว B แล้วนะคะมาทำในสมุดนี่คือความยาว B นะคะเพื่อแบ่ง เป็น B ส่วนสองได้ความยาว B แล้วนะคะนี่ก็คือจุดที่เราจะแบ่งเป็น B ส่วนสองนะคะตรงนี้คือความยาว B ทีนี้ครูแบ่งครึ่งนะคะเพื่อที่จะทำ B ส่วนสอง แบ่งครึ่ง B เป็น B ส่วนสองนักเรียนก็จะต้องทำแบ่งครึ่งตามนี้ค่ะนักเรียนค่ะใช้จุดปลาย ด้านหนึ่งเขียนส่วนโค้งนะคะทั้งบนทั้งล่างนะคะนักเรียนค่ะ แล้วก็จุดปลายอีกด้านหนึ่งเขียนส่วนโค้งอีกด้านหนึ่งเหมือนเดิมเช่นเช่นเดิมค่ะนักเรียนค่ะแต่เป็นจุดปลายอีกข้างหนึ่ง เขียนส่วนโค้งตัดกับส่วนโค้งเดิมเขียนส่วนโค้งตัดกับส่วนโค้งเดิมที่นักเรียนทำไว้แล้วตัดกันนะคะเขียนส่วนโค้งตัดกับส่วนโค้งเดิมให้ตัดกัน ตัดกันที่จุด สองจุดนะคะ ด้านบนกับด้านล่าง ตรงนี้ก็คือ b ส่วนสองแล้วนะคะ ลาก ลากเส้นตรงเชื่อมระหว่างจุดสองจุดนะคะ ตรงนี้ก็จะได้ความยาว b ส่วนสองแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้เป็น ในการสร้างรูปสามเหลี่ยมต่อไปนะคะ ก็คือใช้ความยาว จาก ตรงนี้ถึงตรงนี้เพื่อที่จะสร้างรูปต่อไปเป็นฐาน ทีนี้นักเรียนก็สร้าง เส้นตรงส่วนของเส้นตรงขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ ให้ตรงนี้ มีจุด B ไว้นะคะ เราจะสร้าง บี ซี โจทย์บอกให้สร้าง บี ซี เท่ากับ B ส่วนสอง เพราะฉะนั้นนักเรียนไปวัด B ส่วนสองมาค่ะ ไปวัดที่เราสร้างมาวัด B ส่วนสองได้แล้ว นี่คือวัด B ส่วนสองนะคะ วัด B ส่วนสองได้แล้ว นักเรียนก็ เอามาที่จุด B นะคะ เพื่อที่จะสร้างเป็นฐานของสามเหลี่ยมนะคะ มาที่จุด B แล้ว เขียนส่วนโค้งตัดกับเส้นตรงค่ะ นักเรียนเขียนส่วนโค้งตัดกับเส้นตรง เขียนส่วนโค้งตัดกับเส้นตรง ก็จะเกิดจุดตัดค่ะ นักเรียนจุดตัด C ขึ้นมานะคะ นี่คือฐานของสามเหลี่ยมแล้ว มีความยาวเท่ากับ B ส่วนสอง ทีนี้เขาให้เรามีความยาวเท่ากับ A หน่วยนะคะ A B และ เอ ซี ยาว A หน่วย เพราะฉะนั้นเราไปวัด A จากในหนังสือมาค่ะ A จากข้อสี่ในหนังสือมา A หน่วยของเรายาวประมาณนี้นะคะ A หน่วยของเรายาวนี่นะคะ A หน่วยครูวัดแล้วนะคะ ได้ความยาว A หน่วยมาแล้ว ครูก็เอามาที่จุด B นะคะ เขียนส่วนโค้งตัดกันค่ะ เขียนส่วนโค้งตัดกัน ใช้ B เป็นจุดกึ่งกลางก่อนนะคะ เขียนส่วนโค้ง และก็ใช้ C เป็นจุดกึ่งกลาง เขียนส่วนโค้งนะคะ เขียนส่วนโค้งตัดกัน เขียนส่วนโค้งตัดกันค่ะ ใช้ C เป็นจุดกึ่งกลาง เขียนส่วนโค้งตัดกัน ที่จุด A ที่จุด A นะ ที่จุด A นักเรียนก็ จะเกิดจุดตัดที่จุด A นักเรียนก็ลากเชื่อมค่ะ นักเรียน ลากเส้นตรงเชื่อมจุด แต่ละจุด ก็คือจะได้สามเหลี่ยม เอ บี ซี แล้วนะมี ด้าน เอ บี เท่ายาวเท่ากับ A หน่วย เอ ซี ยาวเท่ากับ A หน่วย และ บี ซี ยาวเท่ากับ B ส่วนสอง สามเหลี่ยมที่ได้ก็คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วตามที่โจทย์บอก